ในช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ท่านจะได้ชมการแข่งขันฟุตบอลสมาคมชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้าน จังหวัดนครราชสีมาโซนที่ 3ระหว่างทีม ปกครองอำเภอโชคชัย พบกับทีม ปกครองอำเภอปักธงชัยขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีม ครับในโอกาสนี้ครับขออนุญาตเรียนเชิญท่าน นายอำเภอกับท่านศิลปีนายอำเภอหนองหว้าแล้วก็ท่านนายอำเภอ โชคชัยครับรับเคารพนักกีฬาครับ วันนี้ขอบคุณทีมงานท่านอาจารย์แสบด้วยนะครับจากทีมงาน ฟุตบอลโรงเรียนด่านเกวียนวิทยาครับมาทำการไลฟ์สดให้พี่น้องได้ชมกันทั่วประเทศ <laughs> เริ่มเกมการแข่งขันครับเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้เสียงขอเสียงปรบมือให้กับนักกีฬาทั้งสองทีมด้วยครับนี่ทักษะยอดเยี่ยมเลยทีเดียว โชคชัยก็เปิดจับมาผู้ใหญ่โอ๊ตมาไอ้ลูกนี้ชิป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 กระชุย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 เรียบร้อย yes go go ดูภาพช้าลูกนี้ครับแม่ ดูรีพีอีกครั้งหนึ่งครับเปิดโค้งยาวมาลูกนี้เริ่มจะพุ่งชักนี่มงแล้วถ้าผู้ใหญ่อ้นกระชุยกระชุยเรียบร้อยกระชุยเข้าเลย <laughs> ขอบคุณครับ แล้วก็ราคาตรงนี้จังหวะนี้ไปแล้วลัวจ้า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 เรียบร้อยเลยเรียบร้อยเรียบร้อยทันทีโอ้โห จากความผิดพลาดของเซนเตอร์แบ็กตัวสุดท้ายของโชคชัย โอ้โห ดูภาพ replay นี่นะครับตัดบอลไม่ขาดผู้เล่นหมายเลข4แล้วโดนผู้เล่นหมายเลข1ของปักธงชัยผู้เล่นหมายเลข4ปักธงชัยไปนิ่มๆเรียบร้อยทันที ที่กราบซ้ายเอาแล้วเว้ยเอาแล้วเว้ย จ้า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 ให้มาทะลุช่องได้สวยลูกนี้มีโอกาสแล้วลูกนี้ว่างเลยเรียบร้อยเลยจ้า จ้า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  เรียบร้อยทันที ดูลูกนี้ครับลูกภาพช้านี้พีแทงทะลุช่องได้สวยมาที่ผู้ใหญ่อ้นแต่หลบผู้รักษาประตูแล้วก็ท็อปสบายสบาย ของเราสำหรับผู้เล่นหมายเลข14โชคชัยโตแล้วก็โชคชัยที่ผู้เล่นหมายเลข เราเข้ากลางลูกนี้มีโอกาสแล้วว่าไงซองแล้วก็ซองสักกระทะกระทะกระทะได้สับลูกนี้สับลูกนี้เรียบร้อ ทันทีโอ้โหลูกนี้เป็นลูกได้เปรียบการเล่นครับผู้ตัดสินให้ได้เปรียบและก็ยิงประตูเรียบร้อยทันที มาดูภาพช้านี่ครับโดนแสะเตะจังหวะแรกลูกนี้แล้วได้เปรียบการเล่นผู้ใหญ่อ้นสับทันทีเข้าขวางเฉียบมุมเรียบร้อย เป็นฝั่งของโชคชัยอีกครั้งหนึ่งครับโดยผู้เล่นหมายเลข8ให้มากับสาธิตผู้เล่นมาเลข11ผู้ใหญ่อ้นไปอีกแล้วไปอีกแล้วช่วยจ้าไอ้มาตรงนี้ว่าไงเรียกทำไมลงดูเลย โอ้ย โอ้โห ดูผู้รักษาประตูด้วยนะ โอ้โหดูภาพช้าดีเพครับลูกนี้แม่ดูโอ้โหคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่หน้าประตูแล้วก็โดนแถวสองผู้เล่นของโชคชัยครับ
ได้ไหมให้ไหม ได้ไหมได้ประตูไหม
เสียบลูกนี้เรียบร้อย
ไปแล้วครับโชคชัยลากลูกเข้ามาในแดนผู้เล่นของปักธงชัยลากลูกเข้ามาลวงลูกมาตกเข้ามาแล้วลูกนี้ เข้าไปแล้วครับเป็นประตูที่5ทำประตูสวยงามมากครับลูกนี้เข้าไปแล้ว เลี้ยงลูกเข้ามา สวยงามมากนะครับ ตบเข้ามาไปเข้าผู้เล่นกองหน้าเข้า ลูกนี้เบอร์8ว่ายังไงครับกลางสนามครับลูกนี้ยังไม่ล้ำหน้านะครับโชคชัยเลี้ยงลูกเข้าไปโชคชัยโยนโอ้โห ผู้รักษาประตูเซฟเอาไว้ได้นะครับลูกนี้แล้วก็ตามไป จับแล้วเตะเบาๆเข้ามา อยู่ที่ ธงชัยปักธงชัยไม่ดีครับสกัดออกมาอีกครั้งหนึ่ง ปักธงชัยได้โอกาสโยนไปครับลูกนี้ไปถึงผู้รักษาประตูไปครับโอ้โห กรรมการชี้มากลางสนามเป็นลูกเข้านะครับลูกนี้ แย่งกันอยู่ที่แถวหน้าประตูพลาดเองนะครับผู้รักษาประตู ทำ เบอร์10นะครับของโชคชัย ไปทำฟาวล์นะครับปักธงชัยเล่นเร็วแล้วครับลูกนี้ไปอีกแล้วครับ โยนแล้วเข้าไปแล้ว เป็นประตูนะครับ กรรมการ ชี้มากลางสนามนะครับให้เป็นลูกเข้าของ โชคชัยนะครับเป็นประตูที่6 6-2นะครับ ปกติแล้วโชคชัยจะได้9